สวัสดีจ้ะพี่ๆเพื่อนจ้า มื้อนี้นำเสนอเมนู คะน้าผัดปลากระป๋องค่ะ นกสวัสดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้นกมีเมนูนำเสนอ ผัดคะน้า ปลากระป๋องค่ะ เราไปลงมือดูวิธีทำกันเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยนะคะ เหมาะกับทานกับข้าวสวยค่ะ จุดแก๊สเติมน้ำมันค่ะ เจียวกระเทียมค่ะ ปลากระป๋องลง เอาคะน้าลงค่ะ เติมน้ำปลา น้ำมันหอยหน่อย ปรุงเครื่องง่ายๆค่ะ เหยาะน้ำตาล เหยาะรสดี โรยพริกหน่อยค่ะ พอมีรสเผ็ดหน่อย ซอสฝาเขียว ปรุงเครื่องตามใจชอบค่ะ ปรุงแบบไหนก็ได้ค่ะ สีสันน่าทานแล้วค่ะ น่าแซ่บบ่พี่น้อง เหยาะชูรสเป็นอันเสร็จค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะชูรส โอเคแล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ คะน้าผัดปลากระป๋อง พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ คลิปนี้นกฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้นกด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟนะคะ น้ำพริกกะปิถ้วยเก่า กินกับข้าวสวย อร่อยมากเลยค่ะ เมนูเหมาะกินกับข้าวสวยนะคะ อร่อยมากเลย วันนี้หยุดมีเวลาทำกินค่ะ อยู่คนเดียวก็อร่อยคนเดียวเนาะ <laughs> ฝากส้มฝากติดตามให้นกแน่เด้อจ้า อร่อยมาก อร่อยมากจังเลย กินได้ทั้งวัน <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย